สวัสดีครับทุกท่านผมก็กลับมาพบกับช่อง SynlianoX อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เมื่อวานนะฮะก็มีข่าวนะฮะตื่นเต้นข่าวหนึ่งที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับผม ช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะฮะหลังจากที่ผมกลับมาถึงบ้านแล้วก็ เปิด Facebook เราเจอข่าวที่สำคัญข่าวหนึ่งข่าวใหญ่ด้วยก็คือข่าวที่เกี่ยวกับ Red Dead Redemption นะภาคหนึ่งนะครับผม คาดว่าน่าจะกำลังจะลงบน PC นะฮะไม่ใช่แค่ภาค Original แต่ว่าเป็นภาคซอมบี้ด้วยนะฮะพ่วงลงกันเลยทีเดียวใน PC นะครับผมซึ่ง คนที่ไปเจอ โค้ดอันนี้นะฮะผมซึ่งเป็นโค้ดที่ฝังอยู่ในRockstar Launcher ก็คือ Etanai Test 2 นะฮะผม นะฮะซึ่งเป็นคนดังนะฮะใน เพจในเว็บไซต์ GTA Forum นั่นเองนะครับผมเขาก็ได้ไปเจอกับโค้ด ที่ว่านี้นะครับผมคาดว่าน่าจะกำลังจะออกขายนะในเร็วๆนี้ ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะ ประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 นี้ซึ่งเป็นวันที่ทาง Rockstar นะครับผมเขาจะ ประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะผมภายในบริษัท ซึ่งก็อาจจะทำให้หุ้นของเขากระเตื้องขึ้น จากข่าวนี้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ทาง Rockstar ก็ยังไม่ได้มาพูดอะไร ให้มันเป็นกิจจลักษณะเนาะยังไม่มีเป็น Official มาแต่แค่เป็นการคาดการณ์แต่คิดว่าน่าจะเป็นการคาดการณ์ที่ มีความเป็นไปได้สูงฮะเนาะเพราะว่าอีตาเทสทูคนนี้เขาเป็นคนดังนะฮะที่ชอบเอาข่าวแบบจริงๆนะฮะมาโพสต์ลงบ่อยๆที่เกี่ยวกับ เกม GTA บ้างแหละRed Dead บ้างแหละเนาะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากเมื่อเช้านี้ก็แบบตื่นมาก็กินอะไรไม่ค่อยได้เลยเนื่องจากว่ามันตื่นเต้นมากนะฮะ ที่ความฝันใน 14 ปีของผมนั่นเองนะครับมันกำลังจะเป็นจริงขึ้นมานั่นเองนะครับผม ก็ ขอให้ทุกคนนะฮะที่อยากจะเล่นเกมนี้เหมือนกับผมเนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังนะฮะซึ่งมันก็กำลังจะเป็นจริงที่คิดว่าน่าจะกำลังจะเป็นจริงจริงๆนะครับผมก็ มาติดตามกันต่อไปนะฮะในวันที่ 16 นี้นะครับผมว่าจะมีอะไร ที่ออกมาเพิ่มเติมอีกไหมฮะแต่ว่าผมเนี่ยจริงๆก็แอบไปดูในพวก rate เกมของทางอเมริกา ว่าเขาตั้ง rate แอบตั้ง rate เกมให้กับ Red Dead Redemption ที่จะลง PC แล้วยังปรากฏว่ายังไม่มีนะครับผมก็แต่ก็คิดว่า อาจจะตั้งหลังจากที่ตัวเกมได้ออกมาขายแล้วนั่นเองนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำให้ผมเนี่ยไฮป์มากๆจริงๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ผมก็คาดหวังมาแล้วนะฮะว่า 14 ปีจริงๆที่รอคอยมันกำลังจะเป็นจริงในอีกไม่นานนี้ ส่วนตัวเกมที่ผมคิดว่า น่าจะลงมันก็อาจจะเป็นของเวอร์ชัน PS4 นั่นเองนะฮะที่มีแค่การขัดเกลาภาพให้แบบ มัน smooth ขึ้นแสงเงาอะไรเงี้ยมันดีขึ้นภาพมันชัดเจนขึ้น คล้ายๆกับ remaster แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเนาะแค่ขัดเกลาภาพแต่ไม่รู้ว่าเรื่องบั๊กที่สมัย PS3 เจอเนี่ยในของ PS4 เนี่ยมันยังเจออยู่ไหมเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ ก็จะถ้าเกิดว่าลง PC ก็จะขอรวบยอดเล่นบน PC เลยก็แล้วกันเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะมาพูดประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่ามีข่าวอย่างอื่นเนี่ยเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะฮะในโอกาสต่อไปนั่นเองนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะในครั้งต่อไปถ้าเกิดมีข่าวอะไรผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆอย่างนี้ให้ดูให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามช่องนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์นะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดว่าคราวหน้าก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะครับผมโอเคครับม่านปิดได้